นกยุงอยู่เสาพุ่นน่ะ คุณเห็นไหมครับ เอฟ ซี
เอาตอนนี้
นกยังกลายเป็นยุง
มาไหว้ปู่กุดแห่ได้อจ้ะ
เอาบัดนี้ก็สิ ความสุขทุกคนไปบัด ความสุขทุกคนไปไหม
โอ้ยุ่งคือหลายแท้
ยุ่งหลายตัว
โอ้ยมาบัดนี้ลูกหลานก็มาขอโชคขอชัยเด้อปู่เด้อ มาขอโชคขอชัยขอเพื่อ เอฟ ซี แน่ขอเพื่อเจ้าของแน่ขอเพื่อได้เฮ็ดได้สร้างในวัดว่าอารามเฮาที่เสาสักล้านอยู่นี่บ่ทันแล้วล่ะปู่เอ้ย เออมื้อนี้ก็มาขอโชคขอชัยขอพรบารมีจากปู่พุทธแห่นี่ล่ะ อะไรเดี๋ยวหาธูปจุดก่อน หาธูปนี่เนี่ยธูปก็ได้ธูปนั่นส่งเปียกๆ นะ ลูกหลานก็สิ จุดธูปนี่ล่ะปู่อยากให้ตัวใดก็ให้ออกมาโลดเด้อ จุดธูปนี่ล่ะ บ่รู้จักคำเว้าคำกล่าวคือเพิ่นดอก แล้วเพิ่นเว้าเพิ่นว่าจังไดเพิ่นขอโชคขอชัยก็ได้ เอาตามความรู้ว่ามีนี่ล่ะ
เอา
เพิ่นว่าจุดขอจุดเก้าบ่ เดี๋ยวใส่แว่นตาก่อนบ่นับธูปบ่เห็น หนึ่ง สอง สามเอาเก้าพอดี เนาะเออ คนมีโชคไม่ใช่หรอ
ครับ
คนมีโชคเพิ่นกล่าวเป็นอยู่ดิล่ะ
มา เก้าเป็นวะ
ครับ เตรียมอยู่ไหว้พระ
ก็ไหว้พระธรรมดานี่นะ ไหว้พระแล้วก็เว้าเอา
ก็เว้าไปก็ซ้ำเฮาเว้านี่ล่ะปู่เพิ่นก็ให้คือเก่านั่นล่ะ
อืมคำ คำใดดีคำใดงามเฮาก็เว้าเอา
เออ
เฮ็ดจังไดเฮา มาขอ
ขนาดนี้
บารมีเพิ่นเด้
ยุ่งในลุ่มเต็มที่แล้ว
เฮาบ่มีคาถาอาคมบ่มีหยังสิมาเว้าคือเพิ่นแล้วจักสิว่าจังไดล่ะก็มีแต่ขอล้นแล้ว ก็สิบ้านซาหาบ้านลือก็ว่าปู่กุดแห่นี่ตัวสิบ้านซาหาบ้านลือคนเต็มวัดตึงๆก็สมัยตะกี้ก็ได้ ก็ว่าปู่กุดแห่เฮานี่ตัว ปู่เพิ่นก็ดีอยากเฮ็ดอยากสร้างวัดว่าอารามให้แล้วให้ตัวอยู่ตัวปู่ก็ได้ เฮาบ่ได้บ่นมาบ่นนี่นี่เฮามาขอ ขอโลดแล้วแต่ปู่เพิ่นสิเมตตา อ่า เอาเอาไปบัด ทุกผู้ทุกคนเนาะ
เดี๋ยว
อืม
เอาแล้วบอก
อืมเอา สาธุเด้อปู่กุดแห่ อ่า ลูกหลานผู้ขา มาขอโชคขอชัยน้ำปูเด้อมื้อนี้ก็ได้ขอเพื่อตัวเจ้าของน้ำแน่ ขอเพื่อ เอฟ ซี น้ำแน่ผู้อยู่ไก่อยู่ไก่ผู้ที่กำลังติดตาม อ่ารับชมทั้งช่องนี่ล่ะทั้งทีมงานมาน้ำกันนี่ล่ะ อ่ามื้อนี้ก็มาขอบารมีน้ำปูนี่ล่ะ ให้สิบบ้านซ่าหาบ้านลือที่เคยที่ผ่านมาถือเจ้าไปจักกี่งวดที่ผ่านมานี่ก็ โอ้ยให้ไปจัก สายตา อ่า เอฟ ซี อีกครั้งอีกรอบหนึงเด้อปู่เอ้ยก็สั่นบ่ได้เฮ็ดได้สร้างเสาซักลากอยู่นี่บ่แล้วเป็นเด้อปู่เอ้ยอืม ให้ เอฟ ซี ได้ลังไหลเข้ามาซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างกันแปลงทั้งวัดกุดแห่เฮาให้มันแล้วมันทั่ว มื้อนี้ลูกหลานก็เลยมาขอโชคขอชัยน้ำปู่ก็มีแต่มาขอตัวดิบตัวดีนี่ล่ะ เออแนวมันสิเป็นเงินเป็นทองก็มีแต่เท่านี้เท่าแล้วปู่เอ้ยไปรับจ้างเขาก็ได้มื้อละสามร้อย สามร้อยห้าสิบนึง มันก็บ่มีเงินพอสิได้มาเฮ็ดมาสร้างลำพังซื้อใส่ปากก็พอแห้ง เออมื้อนี้ก็มาเลยมาขอบารมีน้ำปู่ ให้ เอฟ ซี ให้เพิ่นได้โชคได้ชัยขอบารมีปู่นี่ล่ะ โดยการที่จุดธูปเสี่ยงตัวเลข จุดธูปเสี่ยงทาย ตัวเลขนี่ล่ะปู่สิให้ตัวใด ปู่สิบอกตัวใดก็ให้ปรากฏขึ้นอยู่ในเลขตัวเด้อปู่เด้อมื้อนี้ก็บ่ได้มาลบหลู่ดูหมิ่นอีหยังดอกมื้อนี้ก็ลูกหลานมาอ่อนหลาบคาบหญ้ามาขอมา ขอโชคขอชัยขอน้ำดีๆนี่ล่ะปู่เอ้ย นะครับที่ให้ก็ให้ปรากฏขึ้นโลดเด้อปู่เด้อบัดนี้สิจุดธูปเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุ
สาธุ
ธูป แล้วก็ตัดออกช่วงนะ
สต็อปเลยค่ะ
แล้วก็ตัดออก
สต็อปเลยสต็อปเลย
Stop อยู่
เพิ่นว่าเฮาบ่อยู่นี่ติ
หืม
เพิ่นบ่รู้ว่าเฮาอยู่นี่ติ
บ้าเข้าไปหา เอาบัดนี้ต่อเนาะ
เอาเริ่ม
นะเรียกมาอันหนึ่งได้นี่ได้อเอา เอาบัดนี้ก็สุดแท้แต่ปูเด้อปูเอ้ย ใหญ่ตัวใดให้ เอฟ ซี เฮาสิได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างกันอีกรอบนึง อืม สิเปิดตำนาน วัดกุดแห่เฮาอีกรอบนึงก็ แล้วแต่ปูสิปวดสิผายเด้อปูเอ้ยเอาจุดไว้นี่ละบาดนี้ เอาก็เบิ่งรุ่นเบิ่งตัวเลขโอ้ยคือมืดแท้เนาะบัดนี้เนาะ เอา ก็ไฟอยู่นี่เด้เนาะ นะถ้าเบิ่งตัวเลขตัวตัวหมู่เฮาว่าสิเป็นตัวใดเนาะ อือ
ว่าบ่ได้ไปบอกเพิ่นติบ่ได้เว้าเพิ่นติ
แต่ของเรา
มันสิหยังดอกก็ย่าเพิ่นล่ะเนาะ
อืม ตอบไปเลย แล้วก็มันตึง ไปแล้วบอกคนเดิน แล้วมันจุกบดจัง อืมตกมาแล้วบ่
ตัวที่สองกำลังสิมาครับ เอฟ ซี ครับ เห็นแต่หัวน้อยๆนี่ คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งครับผม เดี๋ยวจังใดกะ รอถ่าเบิ้งครับ ขั้นใหม่ไปสุดตัวที่สองแล้วก็ รอถ่าเบิ้งกันครับ ตัวที่สองเป็นหนึ่งครับผม เอาบัดนี้ ตัวที่สองเป็นหนึ่งครับ จังใดคือไปตรงกับเลขน้องพุ่มหยิบลอตเตอรี่เนาะครับผม หรือจังใดก็เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันครับ ตัวที่หนึ่งเป็นห้าตัวที่สองเป็นหนึ่ง รอลุ้นตัวที่สามครับผม ใจมากหาสองสองหานะ
เอา หยุดกล้องไว้บ่นี่ เอา ครับ ชัดปะน่าจะสองเนาะสองแล้วล่ะ
แมน
เอาก็ชัดเจนแล้วครับเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งครับผม
สรุปก็คือหาหนึ่งสองนาะครับ
ครับ
ชัดเจนหาหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสอง
โอ้ไปตรงกับเลขน้องพุ่มหยิบลอตเตอรี่
ตรงเป๊ะ สามตัวพร้อม
แมน หยิบหยิบลอตเตอรี่ให้อ่านาบุญผ้าด้วยกับให้ผม
ครับ สองหนึ่งห้า
อืม
สองหนึ่งห้านี่รู้สึกว่าจะมีสองใบปะ สองใบหรือสามใบ
บ่แน่ใจ บ่แน่ใจคือกัน
คือมาตรงกันครับแท้บาทนี้เอาเอานี่คุณปู่สิให้โชคให้ชัยเฮา
คัน เอฟ ซี มัก ตัวนี้ก็ให้ตัดเลนน้ำเนาะ อ่า
แมนแมนตัดน้ำครับ
งามอยู่ผมมางามอยู่
งามงามงามเลยตัวนี้งาม
เอาก็ชัดเจน
ครับ ก็ถือว่าชัดเจนนะครับเนาะ เอาก็แคปหน้าจอไว้ครับผม ถ้าว่าแคปก็จำเอาก็ได้ถ้าพูดได้ความจำดีเนาะ อ่าครับห้าหนึ่งสองนะครับชัดเจนครับผมห้าหนึ่งสองครับผม
ตัวเลขออกมา
อ่าครับผมกะค่อน มันค่อนข้างแล้วเนาะกะชัดเจนเลยล่ะครับผมสำหรับ แนวทางตัวเลขที่เข้ามา จุด อ่าธูปขอโชคกับปู่กุดแห่ครับผม ตัวเลข ถ้าอ่านจากด้านบนลงมาด้านล่างครับจะเป็นห้าหนึ่งสองครับผมแต่ว่าถ้าอ่านจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนจะเป็นสองหนึ่งห้าครับ มามาตรงกับเลขที่น้องพุ่มหยิบลอตเตอรี่ให้คักแท้ สองหนึ่งห้าเต็มๆเลย เอากะให้ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะแนวทางตัวเลขกะแอดกับบ่ฮู้แล้วว่ามันจะถูกหรือบ่ถูกครับผมแต่ว่าเฮากะมาหาให้เป็นแนวทางครับผม ให้ เอฟ ซี นำไปพิจารณาครับผมชอบกะจัดขัดกะผ่านครับผม ผู้ใดมักนำกะลองเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับผมสักใบสองใบก็ว่าไปครับผม อ่าสำหรับอ่าคลิปนี้ครับแอดก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะแนวทางตัวเลขก็ได้เป็นที่เรียบร้อยครับผม